พบกับผมอีกแล้วครับเป้เดอะวันคาเฟ่หล่มสักนะครับอ่าเนื่องด้วยวันนี้นะครับเป็นเดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่นะครับอ่าทางร้านก็เลยจะมา นำเสนอเมนูแห่งวันแม่นะครับวันนี้จะเป็นเสนอเมนูเป็น บลูอาร์ตลาเต้นะครับบลูอาร์ตลาเต้ เดี๋ยวก่อนที่จะ ไปชมสูตรการชงนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องวันแม่ก่อนนะวันนี้คือ อ่าลูกๆ คนไหนที่ ยังไม่รู้ว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนนะครับในวันแม่ที่จะถึงนี้แนะนำได้นะครับที่ร้านเดอะวันคาเฟ่หล่มสักของเรา ร้านเดอะวันคาเฟ่หล่มสักของเรานะครับวันแม่เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเมื่อคุณลูกค้าซื้อเครื่องดื่มของเราครบสองแก้วเราจะแถมฟรีทันทีหนึ่งแก้วนะครับย้ำนะครับแถมฟรีทันทีหนึ่งแก้ว อ่าไม่ว่าคุณลูกค้าจะมากับคุณแม่คุณลูกมากับเพื่อนคุณพ่อหรือมาคนเดียวก็ก็ได้นะครับคือไม่จำกัดว่าต้องมากับคุณแม่นะครับอ่าโอเคนะครับ เราพูดกันเยอะแล้วเราไปดูสูตรผสมกันเลยครับ ตามมาเลย สำหรับเมนู บลูอาร์ตลาเต้นะครับก็จะเป็นเมนูที่มีกาแฟเข้ามาผสมนะครับตัวนี้ เราก็จะใช้เป็น bucket หนึ่งช็อตนะครับ ใช้เป็น bucket หนึ่งช็อตนะฮะเราจะใช้กาแฟไม่เยอะนะครับตัวนี้เราจะเน้นเป็นออกไปทาง นม มากกว่านะฮะ ก็ทำการกดกาแฟหนึ่งช็อตได้เลยฮะ เราจะใช้น้ำกาแฟอยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ สกัดน้ำกาแฟอยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับกาแฟหนึ่งช็อต เราต้องรอกาแฟเราก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอกาแฟนะครับก็อย่าลืมนะครับวันแม่ที่จะถึง เชิญได้ที่ร้านวันคาเฟ่หล่มสักของเรามีโปรโมชั่นดีๆ สองแก้วแถมฟรีทันทีหนึ่งแก้วนะครับ กาแฟก็ใกล้ได้แล้วครับ และส่วนผสมหนึ่งอย่างของเราก็จะมีเป็นนมสดนะครับ นมสดรสจืด แล้วก็จะมีเป็นไซรัป อัญชันนะครับ โอเค เนี่ยเราก็ได้ช็อตกาแฟออกมาเข้มๆอย่างนี้เลยนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร วางพักไว้ก่อน จากนั้นนะครับเรามาทำส่วนผสมของนมกัน นมนะครับเราจะใช้เป็น นมสดอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เราจะแบ่งนมเป็นสองส่วน ผมขออนุญาตชงใส่แก้วเสิร์ฟเลยแล้วกัน ส่วนหนึ่งนะครับเราจะใส่ในแก้วเสิร์ฟเราเลย ใส่ลงไปในแก้วเสิร์ฟอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ แปดสิบมิลลิลิตร แล้วอีกส่วนที่เหลือ ยี่สิบมิลลิลิตร อ่าเราจะใส่แก้วเราไว้ก่อนนะครับ ตั้งรอไว้ จากนั้น เราจะใช้ไซรัป อัญชัน ลงไปผสมกับนมนะครับ ใส่ไซรัปอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร จากนั้นนะครับทำการคนไซรัปและนมให้เข้ากัน เมื่อไซรัปลงไปผสมกับนมแล้วสีเขาจะเริ่มออกมาเป็นสีฟ้าๆนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการเติมน้ำแข็งลงไป เมื่อเราใส่น้ำแข็งได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรานำนม อีก ยี่สิบมิลลิลิตร ที่เราเหลือไว้นะครับ เทราดลงไปบนน้ำแข็งเรา จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยครับ มาตามด้วยกาแฟนะครับที่เรากดไว้ ราดลงไปเลยครับกาแฟ พยายามราดแล้วก็วนๆน้ำแข็งหน่อยนึงนะครับ โอเคฮะ นะฮะก็จะได้ เป็น มานินะฮะบูอาสลาเต้ เขาจะมีเป็นส่วนสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็มีขาวกั้นตรงกลาง ก็จะมีช็อตกาแฟข้างบน ก็จะเป็นกาแฟที่ไม่ค่อยเข้มมากเท่าไหร่นะครับสำหรับเมนูนี้ เป็นกาแฟที่ออกรสชาตินมซะมากกว่านะฮะสำหรับความหวานนะครับ สำหรับความหวานถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบหวานก็สามารถเพิ่มตัวไซรัป เยอะกว่า สี่สิบห้า ได้นะครับ สามารถเพิ่มได้ถึง หกสิบ นะฮะแต่สูตรที่ผมพาชงเนี่ย มันจะเป็นสูตรที่หวานกำลังดีนะฮะกำลังเหมาะเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมทำลง เพราะว่าผมจะมีเมนูวันแม่ อยู่อีกประมาณสัก สองสาม เมนูจะมาสอนอยู่ในช่วงก่อนจะถึงวันแม่นี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วครับ ก็อย่าลืม ฝากด้วยนะครับ ร้านเดอะวันคาเฟ่หล่มสักของเรา วันแม่นี้มีโปรดีๆ สองแถมหนึ่งนะครับ อย่าลืมพาคุณแม่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆครับผม